สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้ปลูกกระเพรา ลงทุนไม่ถึง100นะคะ เนี่ยต้นกะเพราเมื่อสักครู่ก็ซื้อมา 20 บาท กระถางก็ซื้อมา 20 บาท ก่อนปลูกครั้งแรกเราเอาหินใส่ไปตรงก้นกระถางก่อนนะคะ เพื่อให้เวลาใส่ดินแล้วมีระบายอากาศ หลังจากนั้นเราก็เตรียมต้นกะเพราแล้วก็เตรียมดิน ดินเนี่ยก็ซื้อมา7ถุง100 บาท แต่เราไปขโมยดินคนอื่นมาอีกนะคะ ที่เป็นดินธรรมดา แล้วก็เอากิ่งไม้อะใส่ลงไป นี่ใส่กิ่งต้นมันค่ะ ใส่ลงไปให้เป็นปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยในตัวเองเลย แล้วก็เพื่อระบายอากาศนี่ใช้ดินไถอะไรที่เขาไถกันไปทั่วๆเนี่ยค่ะ ไปเก็บมาจากที่อื่น ดูมีไดไอซ์ด้วย <laughs> ก็หลังจากนั้นก็ใส่ดินที่ซื้อมาลงไป ก็ใส่แค่เต็มกระถางนะคะ เดี๋ยวดูผลงานแล้วกัน นี่กะเพรานี่ซื้อมานี่กินไป2ครั้งแล้วนะคะ ซื้อมา 20 บาทก็ผัดกะเพราไป2ครั้งแล้ว นี่แล้วก็ตัดถุงออกก่อน ต้องตัดถุงออกก่อนนะ เพราะว่าถ้าไม่ตัดถุงออกปลูก ก็เขาออกรากแบบปลูกไม่ได้อะ ไม่ตายแต่ว่าไม่โตค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ไป แล้วก็ขุดหลุมลงไปลึกๆก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ดินไปรอบๆเลย นี่กะเพราต้นแรกของเรานะคะ ที่บรรจงปลูกน่าจะได้กินนะ เพราะว่าได้กินใบแน่ๆเลย คราวที่แล้วปลูกไปนกมากินหมดเลย หลังจากนั้นก็เอาดินกลบให้เรียบร้อยทั้งหมดเลย นี่เลยเสร็จเรียบร้อยเอาน้ำมาลด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคอนเทนต์ใหม่ๆ ทำคลิปใหม่ๆ มาให้รับชมอีก นี่ปลูกเสร็จแล้วใส่ก็รดน้ำลงไป แต่ว่าไอ้ที่รดน้ำต้นไม้กับที่พรวนดินซื้อมาตั้งนานแล้วนะคะ ตอนนี้หาไม่เจอแล้ว พอถึงเวลาจริงๆก็ได้แต่ขวดนี่แหละมาลดนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย นี่วันที่1นะคะ วันที่1 บายบาย แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่